สวัสดีค่ะ รถบ้านแท้นะคะ คันนี้เป็น Honda Civic ตาโตค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี 40 เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี เบนซินค่ะ ระบบหัวฉีด ใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะคะทุกท่าน เบนซิน 9195 นะคะ ราคาคันนี้นะคะ เจ้าของตัดใจขายในราคา 44,000 บาทค่ะทุกท่าน ราคานี้มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ภาษีพรบปี 65 เครื่องดีค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ได้สบาย ล้อแม็กสวยๆ ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน ขอบ 15 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังดูดีนะคะ ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้ยังขับขี่ได้ปกติใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน นี่คือสภาพของภายในนะคะทุกท่าน ด้านหลังมีล้ออะไหล่ให้นะคะ ภาษีพรบค่ะ 9 เมษายน 65 นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เล่มพร้อมโอนเลยค่ะ สนใจโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ